สวัสดีครับมาติดตามการพยากรณ์อากาศเว้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำวันเสาร์ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ รายงานอุณหภูมิสูงสุดของวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดบุรีรัมย์วัดได้ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส จังหวัดอุบลราชธานีวัดได้ สี่สิบจุดเจ็ด องศาเซลเซียส และจังหวัดร้อยเอ็ดวัดได้ สี่สิบจุดหก องศาเซลเซียสครับ ภาพถ่ายดาวเทียมของเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพบกลุ่มเมฆปกคลุมจังหวัด สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ยโสธร อำนาจเจริญ และร้อยเอ็ดครับ สอดคล้องกับภาพถ่ายเรดาร์ที่พบเป็นกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษ ร้อยเอ็ด ยโสธร อุบลราชธานี และอำนาจเจริญครับ ปัจจัยที่ผลต่ออากาศในมื้อนี้ก็ได้แก่บริเวณความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ลมใต้ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้เช่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าโล่งในตอนกลางเว็น โดยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบางพื้นที่ครับ พยากรณ์อากาศแต่ละหุ่งเช้าวันนี้ครับทุกโมงเช้ามื้ออื่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสิมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าโล่งในตอนกลางเว็น โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดปลายมื้อนี้คาดว่าที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดมื้อเช้าคาดว่าที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ลมกับลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเฮายังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในหลายพื้นที่ จังไดขอพี่น้องรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศร้อนถึงร้อนจัด ดื่มน้ำหลายๆอยู่ หลีกเลี่ยงอยู่ที่โล่งแจ้ง ระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในระยะนี้นำสำหรับมื้อนี้สวัสดี
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน